จะกินข้าวร้านนี้นะคะ ตามที่เคยมากินค่ะ มีหลากหลายให้เลือกค่ะ นี่ค่ะ ป้ามาช่วยยก ป้ามายก อันนี้ อ่า แกงส้มนะคะ ป้าไม่ยกออกอ่ะ อันนั้น เขียวหวาน หวาน อ่า เดี๋ยวยกไปก่อน อายกออกก่อนก็ได้ นี่ยกออกจากระวางตรงนั้นนะค่อยไปเอา อันนึงก็ อ่า ไปไปไปเอา พอสามีไปเอาช้อน น่ากินมากค่ะ จะเอาพริกน้ำปลา ก็ชอบตักพริก นี่ของลุง ยกไปเลย แล้วก็กลับมายก <laughs> เดี๋ยวเราไปกินกัน อ่า นี่จ้า นี่จ้า น่ากินไหมเพื่อนๆ ไข่เจียว แกงส้มดอกแค แกงเขียวหวาน ข้าวไข่เจียว คือข้าวไข่เจียวนี้มันเป็น อ่า เหมือนให้เราเลือกแกงว่าเราจะเอาแกงอะไร รอบก่อนแม่จ๋ากินแกงอ่อม รอบนี้ก็เลยจะกิน แกงเขียวหวาน แกงส้มดอกแคค่ะ แล้วก็น้ำ อันนี้คือน้ำโอเลี้ยง อ่าเอาให้คุณลุงกินก่อน เอ่อคู่ชีวิตยังไงก็ต้องมี ต้องมีตาลุงคนนี้ไปจำนะคะ เนี่ยบางทีเวลาป้าถ่ายป้าต้องถ่ายแบบนี้อย่าถ่ายมุมเดียวนะ อันนี้สอนลุงแกถ่ายด้วยค่ะ เพราะว่าลุงแกชอบถ่ายอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นแต่หัว <laughs> เนี่ยนี่ถ่ายเนี่ย คลิปนี้เอาเรียวๆเลยนะคะทุกคน เป็นวิธีกินของเขา โอ้โหเหมือนเด็กนอกเลยนะคะ อืม อร่อยเหมือนเดิม สวัสดีค่ะเพื่อนๆไปกินข้าวกันนะคะ จะกินได้เยอะแค่ไหนเนาะ อร่อยมาก แกงส้มดอกแค ไข่เจียวค่ะ เข้ากัน ต้องใส่แบบนี้ค่ะ หล่นหล่น โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่จ๋าจะกินต่อนะคะเพื่อนๆ อันนี้ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมากินต่อนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ คุณลุงก็อร่อยค่ะ บ๊ายบายคุณลุง บ๊ายบาย โอเค อันนี้เราเดินออกจากไอประตูข้างเนี่ยนะคะ อิมพีเรียล จะมาตลาดตอนเย็นกับข้าวเยอะแยะเลย ว่าเดี๋ยวถ่ายด้านบนก่อน อันนี้ก็เดินเข้าในห้างค่ะ โอ้ย ขึ้นบันไดมาก็เหนื่อย นี่ค่ะ ตลาดกับข้าวตอนเย็นของอิมพีเรียลสำโรงนะคะ อันนู้นตลาดสด ตลาดเช้า เขาเรียกตลาดเขมร โน้นค่ะ อันนี้ข้างอิมค่ะ ข้างอิมพีเรียล ไอ้แมวเหมียว นี่ค่ะ อันนู้นตลาดสด ตลาดสด ตลาดสดมันมีสองด้าน อันนี้ตลาดเย็นกับข้าว กับข้าวเยอะแยะเลย กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ป้าเดินไปตรงไหนเนี่ย อ๋อ จะเดินไปตรงนู้น ไหนดอกไม้อ่ะ อ๋อ คงจะไปซื้อดอกไม้ที่ตลาดนะคะ อันนี้ตลาดเย็นถ่ายให้ดูฝนใกล้ตกแล้วเพื่อนๆ ไป
เอาไปดีค่ะ
หนึ่งได้ ฟ้าเอาใบหนึ่งเนาะ
ไม่โชคเนาะ มันห้าบาทครับ
ห้าใบ
เอากี่ใบดี
เหมือนจะได้โชคนะเนี่ย
ขอให้เฮงให้เฮงเนาะ
เอาสองใบค่ะ
กลับไปเนาะ
เฮียก็ซื้อ เฮงๆ
ไม่เหมาให้เลยป่ะ
<laughs>
สองสี่จ้ะ
ค่ะ
สองสี่
สองสี่ฟ้าเงินในกระเป๋ากัน เอาโชคก่อน
มาแล้วเหรอเนี่ย
ฝนมาแล้ว
นะจะดี
นี่คือตลาดกับข้าว มีแกงขนมจีนที่ชอบกินเจ้านี้อร่อยมาก แต่เราอิ่มแล้ว เรามีกับข้าวเราจะไปฝั่งโน้นเราไปซื้อพวงมาลัยไปไหว้ จริงๆทำพิธีไหว้ขึ้นห้องใหม่แล้ว อยู่ที่พักอาศัยใหม่แล้ว แต่ว่า นี่ค่ะ ด้านข้างอิมพีเรียล สำโรง นี่ข้างนอก เดินไปตลาดนะคะ มาไอเสนากัน <laughs> โอเคเราจะเดินไปซื้อดอกไม้พวงมาลัย อันนี้ที่จอดรถตลาด ดูเขาจะไปจอดรถ เขาจะไปตลาดสดกัน เขาก็จะไปจอดรถนะคะ เนี่ย ที่ค่าจอดรถตลาด ตลาดเช้า อันนี้ตลาดเย็นที่เรากำลังจะเดินไปนะคะ สำโรง นู้นอิมพีเรียลค่ะ เดินเข้าตลาดแล้วนะคะ ขายหวย ขนมจีน ตลาดสดมีปลา หมูไก่ นี่ค่ะ ปลาทู ทุกของของกินมากมาย ตลาดสดนะคะ ก็สดสมชื่อนะคะ เนื้อหมูสวยๆเลยงามๆปลาหมึกกุ้ง ปลา ใช่ค่ะปลา ไก่ปลาทู นี่ปลาอุ้ยยังสดๆอยู่เลย ดูดิมันยังสดๆอยู่เลย อืม พริกนี้พริกเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับถุงเล็กถุงใหญ่
อ๋อ
เล็กสิบใหญ่ยี่ หมูกรอบแตงกวาก็มีนะครับได้เลยครับ สิบบาทเหมือนกันครับเลย
โอเค
มะนาวไม่รับหรอครับ
อุ้ยมะนาวไม่มีแล้ว มะนาวไว้นาน
มีห้าใบมีสี่ใบเลือกเลยครับ
ตอนนี้
ใบใหญ่ๆสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบบาทครับ สวยๆเยอะๆเลย
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิที่ยายนีพากิน หัวไชเท้าสีแดงแหละ
เท้าก็มีนะ เธอเบียร์มา เออ
โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่อนๆ อันนี้มันแก่ไหมเนี่ย
นี่เนียนเนียน
อันนี้เท่าไหร่
สิบบาทจ้า
ผมมีอยู่นะปะ ตลาดสดก็คือตลาดสด มีของสด พริกแกงนี่ค่ะ เครื่องเทศค่ะ เครื่องเทศมีขาย มีลูกชิ้น โอเคนะเพื่อนๆ เราจะไปร้านดอกไม้ นี่คือตลาดสดสำโรง นะคะ เรามาตลาดเย็น ขนมเยอะแยะเลยค่ะ ดอกไม้ ฮะ นี่ค่ะ
ห้าสิบบาท
เราซื้อดอกไม้ไปไหว้ ดอกกุหลาบก็งามงาม ดอกไม้ใส่แจกัน เท่าไหร่นะคะ
อะไรคะ
นี่ค่ะ
เปิด เปิดตีสอง เปิดตีสองงั้นเดี๋ยวตรงนี้ซื้อของเช้า ซื้ออะไร ซื้อไหว้พระก่อน อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวตอนเช้าดอกไม้จะได้ใหม่ๆ สิบห้าบาท สามสิบ
ไม้ใส่ใจกัน
จ้าขอบคุณจ้า
ค่ะ ไป ไปฝั่งไหน มีหมอนผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว อุ้ยลมแรงฝนจะตกแล้ว โอเคนะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย